อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะ เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญในวันนี้คือพระอาจารย์นะคะ ต้องบอกกับคุณผู้ชมทั่วโลกเลยค่ะ ว่าท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยล่ะค่ะ
ค่ะเรายังได้รับความเมตตานะคะจากพระเถระประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะพระมหาวชิรวิทย์ วุฒชโยปริญญาธรรม 8 ประโยคปัจจุบันท่านรับบุญอยู่กองปกครองหล่อหลอมสามเณรสำนักพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
นมัสการพระอาจารย์อีกครั้งเจ้าค่ะ
เจริญพร เจริญพรครับ
เจ้าค่ะกราบเรียนสอบถามถึงเรื่องราว
เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องการบวชกันอยู่ค่ะ
ที่ บวชใช่เจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้ย้อนถึงความปลื้มใจถ่ายทอดให้ญาติโยมได้รับฟังความปลื้มปิติใจของพระอาจารย์ในวันบวชอุทิศชีวิตสักเล็กน้อยเจ้าค่ะพระอาจารย์
ถ้าพูดถึงความประทับใจในวันบวชก็คือจำไม่ลืมเลยครับเพราะว่า ในวันที่ อุปสมบทเนี่ยก็เหมือนว่าเราเตรียมความพร้อมนะครับทุกอย่างทั้งกายวาจาใจนะครับแล้วปฏิบัติธรรมกับเพื่อนๆนะครับพร้อมที่แบบว่าเหมือนฝึกปรือนะครับแล้วก็ฝึกฝนอบรมตัวเองมาตลอดชีวิตสามเณรเลย9ปีนะครับก็เพื่อวันนี้นะครับบรรยากาศในวันนี้ก็เต็มไปด้วยแบบความปิติและก็อบอุ่นนะครับตอนที่มาถึงที่โบสถ์เนี่ยก็ญาติโยมผู้ปกครองโยมพ่อโยมแม่แล้วก็สาธุชนเนี่ยก็มาต้อนรับแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับแล้วก็ตอนเข้าพิธีอุปสมบทอุทิศชีวิตเนี่ยตอน ที่อยู่ในโบสถ์นะครับก็รู้สึกว่า แบบอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ปลื้มไปหมดเลยนะครับตอนที่เราได้กล่าวคำอุปสมบทเนี่ยก็ภาพในหัวก็ แบบตึกระลึกนึกถึงบุญนะครับแล้วก็เอาบุญทุกอย่างให้กับตัวเองแล้วก็ตัดสินใจบวชอุทิศชีวิตเป็นความปลื้มปิติครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
เจ้าค่ะ อยากทราบถึงถ้อยคำของโยมแม่นะเจ้าค่ะว่าวันที่ลูกได้บวชอุทิศชีวิตนะคะคำอวยพรหรือถ้อยคำเพชรถ้อยคำพลอยอะไรที่โยมแม่ได้พูดกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
โยมแม่ก็วันนั้นโยมแม่ก็บอกว่าโยมแม่ ปิติมากนะครับที่ว่า เห็นลูก กำลังจะได้บวชอุทิศชีวิตแล้วก็พอหลังจากลงมาบวชแล้วหลังจากบวชเสร็จแล้วลงมาจากโบสถ์โยมแม่ก็ บอกว่าเนี่ยเสร็จแล้วนะเรียบร้อยแล้วเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับสิ่งที่ได้ฝึกฝนอบรมตัวเองผ่านมาตอนนี้ก็ลูกพระได้ทำสำเร็จแล้วนะโยมแม่เป็นกำลังใจให้ตลอดครับ
อืม
เป็นความปลื้มปิติใจที่เกิดขึ้นในครอบครัวเลยนะคะ
ค่ะ ครอบครัวอบอุ่นมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ทีนี้พอได้บวชอุทิศชีวิตเรียบร้อยแล้วนะเจ้าค่ะ ในส่วนของการรับบุญต่างๆ เจ้าค่ะ พระอาจารย์
หน้าที่เลย <chuckles>
ได้ทำหน้าที่รับบุญช่วยงานพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ตอนนี้ก็ หลวงพี่ก็รับบุญเป็นพระพี่เลี้ยงสามเณรวัดพระธรรมกายตอนนี้ดูแลสามเณรปีหนึ่งนะครับสามเณรนวกาหนึ่งเลยก็คือสามเณรที่ ตัดสินใจบวชต่อนะครับจากโครงการต่างๆเนี่ยในภาคฤดูร้อนก็ที่จะเข้ามาศึกษาพระบาลีต่อเนี่ยก็หลวงพี่ก็จะรับบุญในส่วนนั้นเป็นพระพี่เลี้ยงเหมือนตอนที่หลวงพี่เข้ามาบวชเป็นสามเณรปีแรกก็จะมีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง
อืม
คอยดูแลก็หลวงพี่ก็ตอนนี้มาทำหน้าที่นั้นแทนนะครับเป็นพระพี่เลี้ยงสามเณรดูแลครับ
ค่ะพูดถึงการใช่
หน้าที่ เป็นยังไงเจ้าคะ
อา
เพราะว่าอยู่กับสามเณรแล้วเป็นสามเณรนวกะหนึ่งปีหนึ่งเลยเพิ่งบวชใหม่ๆเลยเนี่ยนะเจ้าคะ
นี่แหละ <chuckles> ค่ะ
ต้องพระอาจารย์ต้องอาศัยเทคนิควิธีการอย่างไร่ในการดูแลน้องๆสามเณรนะเจ้าคะ
ใช ให้มีความเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยอย่างที่ระบบหรือว่าวัดพระธรรมกายต้องการอยาก ให้
ฝึกฝนอบรมตน
ฝึกฝนอบรมอย่างแท้จริงอะเจ้าค่ะ
ก็สำหรับเรื่องการอบรมสามเณรปีหนึ่งนะครับก็เราก็จะเน้นอยู่5เรื่องก็เรื่องของความสะอาดระเบียบสุภาพตรงต่อเวลาสมาธิแล้วก็ลงละเอียดเป็นเรื่องของการดูแล อย่างใกล้ชิดเพราะว่ายังเป็นสามเณรน้อยนะครับสามเณรแบบอายุ12
อืม
13ไม่เกิน 14ยังแบบว่าเพิ่งจากโยมพ่อโยมแม่มาเลยครับมาตอนแรกก็จะแบบว่าในทุกๆปีก็จะขอร้องไห้กลับบ้านคิดถึงโยมพ่อคิดถึงโยมแม่คิดถึงพระอาจารย์ที่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยให้ความอบอุ่นแก่น้องสามเณรดูแลเขาอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลยนะครับพาไปฉันพามีถึงขั้นที่แบบว่าแบบสามเณรมาปลุกตีสองตีสามพระอาจารย์พาไปเข้าห้องน้ำแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ก็ต้องไปกับเขาอะไรเงี้ยครับก็เหมือนเราดูแลลูกคนหนึ่งนะแต่ว่าเรา
อืม ค่ะ
ปรารถนาที่เขาเป็นสามเณรที่ดีแล้วก็เป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมก็ ค่อยๆฝึกฝนอบรมของเขาไปก็ปัญหาก็จะเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆของ
อืม
ความเป็นเด็กนะครับของความเป็นเด็กที่แบบว่าซนๆบ้างอะไรบ้างก็นึกถึงย้อนตอนที่เราเข้ามาเหมือนกันก็ตอนนั้นพระอาจารย์คงหนักใจน่าดูนะครับพอถึงเป็นเราตอนนี้ก็โอเคเข้าใจแล้วว่าพระอาจารย์พระวิเลี้ยงท่านทุ่มเททำหน้าที่มากๆนะครับกว่าจะ
ค่ะ
สั่งสอนอบรมสามเณร สักคนหนึ่งที่ได้ พอถึงเวลาแล้วก็ได้บวชอุทิศชีวิตก็ใช้ระยะเวลานานครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าโยมพ่อโยมแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าพระพี่เลี้ยงก็เปรียบเสมือนกับคุณพ่อคุณแม่คนที่สองนั่นเอง
ใช่ดูแลหมดเลยเนี่ยนะคะ
อย่างใกล้ชิดทุกเรื่องเลยแล้วกิจกรรมไหนบ้างคะที่สามเณรนั้นส่วนใหญ่นะคะที่พระอาจารย์พาไปรับบุญแล้วแบบชื่นชอบเหลือเกินและรู้สึกแบบว่าทั้งได้บุญทั้งสนุกอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
สนุกสนานบุญบันเทิง
ใช่ค่ะ
สามเณรชอบออกนอกสถานที่ครับโดยปกติแล้วก็เวลาเราอบรมก็จะอยู่ภายในพื้นที่การอยู่ในอาคารอะไรเงี้ยก็สวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมรับบุญประจำวันกันแต่ว่าถ้าแบบมีบุญไหนนี่ที่พาสามเณรออกไป ด้านนอกได้สามเณรจะดีใจมากนะครับเหมือนได้แบบว่าออก
อืม
ไปสู่โลกภายนอกนะครับแบบไม่ว่าจะเป็นบางทีพาไปบูชาเจดีย์
ค่ะ
ตอนเช้าตอนเย็นอะไรเงี้ยสามเณรชอบมากเลยครับ
อืม
อืม
พาไปบูชาเจดีย์เวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์สามเณรก็ชอบตื่นเช้าๆอย่างเงี้ยครับ ตี 5:30 6 โมงก็พาน้องสามเณรไปบูชาเจดีย์สามเณรก็จะตั้งใจเลยวันนั้นแบบพอก่อนหน้านั้นวันหนึ่งบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปบูชาเจดีย์กันโอ้สามเณรก็จะ
อืม
พับผ้ารอเลยครับแบบเตรียมตัวเลยบอกพรุ่งนี้ได้ไปบูชาเจดีย์แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ก็สามเณรก็ ชอบนะครับรับบุญในส่วนนี้กันนะครับแล้วก็แบบบางทีไปวางโคม
อืม
เวลางานบุญใหญ่มีจุดประทีปมีวางโคมที่เจดีย์สามเณรก็จะไป
อืม ค่ะ
เตรียมโคมไปเก็บโคมอะไรเงี้ยครับสามเณรก็ชอบรับบุญกันนอกสถานที่ครับ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นกำลังหลักเลย
เป็นกำลังหลัก
ครับ
นะคะ
เลยเพราะว่าเตรียมงานต่างๆเนี่ยจะเห็นสามเณรท่านไปรับบุญกันอย่างอเลิศเบิกบานทีนี้อยากกลับเรียนสอบถามถึงเทคนิค
ค่ะ
วิธีการของพระอาจารย์เจ้าค่ะในการดูแลสามเณรในส่วนตัวของพระอาจารย์เองมีเทคนิควิธีการในการที่จะดูแลสามเณรอย่างไรหรือว่ามีวิธีการพูดคุยกับสามเณรอย่างไรให้ท่านแบบอยู่ต่อยาวๆเรื่อยๆแล้วก็ได้มีโอกาสบวชอุทิศชีวิตแบบพระอาจารย์นะเจ้าค่ะ
อืม
ก็ถ้าพูดถึงการดูแลสามีต้องเอาเมตตานำเป็นหลักเลยนะครับเมตตานำเป็นหลักเวลาเราจะเข้าไปพูดคุยสนทนาก็เหมือนเราแบบเหมือนเรา
อืม
คุยกับลูกคุยกับหลานอะไรเงี้ยครับก็มีอะไรก็ให้เขาปรึกษาให้เขา หวังดีกับเขาครับผ่านการบทฝึกผ่านการสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิกิจวัตรประจำวันนะครับบางทีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องสามเณรที่แบบสามเณรไม่สบายใจเรื่องแบบโยมพ่อโยมแม่ทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบสามเณรคิดถึงโยมพ่อโยมแม่จังเลยอะไรก็เราก็ให้โทรศัพท์กลับบ้านไปคุยกับผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้ความสบายใจกับเขาแล้วก็เอาเมตตานำเวลาไหนที่แบบน้องสามเณรเขาทำผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ให้โอกาสเขา
อืม อืม
ครับแล้วก็คอยบอกคอยสอนเขาว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีครับก็ค่อยๆฝึกฝนสามเณรกันไปครับ
อืมเจ้าค่ะเพราะว่าดูจากแนวทางของพระอาจารย์แล้วเนี่ยพระอาจารย์น่าจะเป็นพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงที่ใจดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าจะเป็นสายโหดอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยโอ้อยากกลับเรียนสอบถามเพราะว่าเทคนิควิธีการในการดูแลเด็กๆนะคะเพราะว่าสามเณรก็เป็นเด็กน้อยคนนึงนะคะที่มีโอกาสมาฝึกฝนอบรมตนเองพอได้เทคนิควิธีการดีๆแบบนี้แล้วเนี่ยเชื่อได้แน่ว่าสามเณรเนี่ยอยากบวชต่อ
ค่ะ อืม ใช
แล้วก็อ่ยากเป็นอายุพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องของบุญที่พระอาจารย์ปลื้มปิติใจอยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดให้พวกเราญาติโยมได้มีโอกาสได้รับฟังความปลื้มในบุญของพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ใช่ค่ะเพราะอาจารย์บวชมาปีนี้ปีที่10แล้วเจ้าค่ะ
ใช่
ก็บุญที่ประทับใจไม่ลืมเลยก็คือบุญเดินธุดงค์นะครับเดินธุดงค์ประจำปี
อืม
นะครับก็ตอนนั้น ปี 2557
ค่ะ
ก็พอหลังจากบวชอุทิศชีวิตแล้วก็เข้าอบรมการเป็นพระนวากาศแล้วเนี่ยก็จะมีให้เดินธุดงค์นะครับตอนนั้นก็เป็นบุญที่ปลื้มปิติมากนะครับในชีวิตนี้ไม่เคยเดินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับว่าวันหนึ่งที่แบบว่าเราต้องแบบฝึกฝนอบรมแล้วก็ตั้งใจเดินวันหนึ่ง10กิโล15กิโล20กิโลนะครับแต่ว่าปลื้มปิติมากครับมีญาติโยมสาธุชนรอบข้างคอยส่งเสียงอนุโมทนาสาธุการถ้าไม่มีญาติโยมเนี่ยก็พระไม่มีกำลังใจแน่นอน
ค่ะ เจ้าค่ะ อืม
นะครับเคยระหว่างเดินก็เคยคิดว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่มีญาติโยมอยู่ข้างๆเนี่ยเราจะเดินไปได้ไหมก็คงเดินไม่ได้ครับเพราะว่าญาติโยมทุกคนที่แบบว่ามาคอยให้กำลังใจมาร่วมอนุโมทนามารับบุญไม่ว่าจะเป็นจุดต่างๆเรื่องของปานะภัตตาหารวังคาวเนี่ยก็เพียบพร้อมทุกอย่างนะครับทำให้พระท่านที่เดินธุดงค์เนี่ยมีกำลังใจในการสั่งสมบุญแล้วก็เป็นบุญใหญ่มากๆนะครับเดินธุดงค์บูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นบุญที่ประทับใจไม่ลืมครับ
ค่ะก็ในฐานะที่พระอาจารย์ได้ มีโอกาสเลยนะคะได้เดินธรรมยาตราอยากให้พระอาจารย์ได้ พูดถึงความสำคัญของโครงการธรรมยาตราสักนิดหนึ่งนะเจ้าค่ะเพราะว่าหลายๆท่านบางคนอาจจะเป็นคนใหม่หรืออาจจะเป็นน้องๆเยาวชนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นเพราะว่า วัดพระธรรมกายได้ทำโครงการธรรมยาตราเนี่ยให้หวนกลับคืนมาให้อนุชนคนรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นนะคะที่เรารู้จักกันดีสมัยก่อนเราก็จะใช้คำพูดว่าเดินธุดงค์นะคะนั่นก็คือการธรรมยาตราของคณะพระภิกษุนั่นเองและจำนวนหลายพันรูปเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์โครงการนี้นะคะธรรมยาตรามีความสำคัญอย่างไรทั้งกับสาธุชนแล้วก็พระพุทธศาสนาเจ้าค่ะ
ค่ะ
ก็ ในชีวิตคน ในชีวิตหนึ่งนะครับการที่ เราจะความสำคัญของการเดินธุดงค์เนี่ยก็คือเราจะบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับก็พระเดินธุดงค์ธรรมชัยกันเนี่ย เป็นจำนวนเป็นพันกว่ารูปเลยนะครับซึ่งหากันได้ ไม่ง่ายนะครับแทบต้องบอกว่าแทบหาไม่ได้เลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
ในโลกนะครับที่ว่าจะมีพระเดินธุดงค์กันเป็นพันรูปนะครับก็ความสำคัญนี้ก็คือ หลวงพ่อธัมมชโยท่านอยากบูชา พระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับก็จะเลยจัดโครงการ เดินธุดงค์ธรรมชัยนะครับก็ให้พระเดินธุดงค์แล้วก็พร้อมกับตัวพระเองเนี่ยก็ฝึกฝนอบรมตัวเองไปในตัวนะให้เป็นเนื้อนาบุญเพียบพร้อมเพราะก่อนจะเดินธุดงค์เนี่ยก็จะมีการฝึกฝนมีการอบรมแล้วก็มีการซ้อมเดินต่างๆมากมายนะครับเพื่อที่ว่าวันที่พระท่านเนี่ยจะเริ่มเดินเนี่ยจะได้เป็นเนื้อนาบุญญาติโยมศรัทธา
ค่ะ
ญาติโยมสาธุชนทุกท่านในที่มา ร่วมงานบุญเนี่ยก็จะได้บุญไปในตัวได้บุญเยอะเลยนะครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าโยมแม่ได้มีโอกาสมาโปรยดอกไม้ด้วยณเวลานั้นเห็นโยมแม่แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างเจ้าคะ
โยมแม่ไปเป็นกำลังใจให้ทุกวันเลยครับ
อืม
อืมสาธุเจ้าค่ะ
ใช่มาเดินทุกวันเจอโยมแม่ทุกวันเลยนะครับโยมแม่ก็ไปเป็นกำลังใจแล้วก็พอเราเดินไปเนี่ยเราเหลือบมองไปแล้วเห็นโยมแม่เนี่ยก็มีกำลังใจนะครับที่จะเดินธุดงค์แล้วก็เอาบุญให้โยมแม่ด้วยนะครับก็อยากให้ท่านได้บุญกับเราในทุกๆบุญเลยนะครับจะได้อยู่กับ
อืม ค่ะ อืม
ลูกๆไปนานๆนะครับ
ทีนี้ต้องกลับเรียนสอบถามพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าโยมแม่ได้มีโอกาสได้เล่าเรื่องราว
อืม
อานุภาพบุญต่างๆที่เกิดขึ้นให้กับพระอาจารย์ได้รับฟังไหมเจ้าค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าพระอาจารย์บวชอย่างนี้นะคะบุญมากมายเลยทีนี้อาจจะได้มีเรื่องราวความประทับใจให้ปลื้มแล้วก็ให้เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยมากยิ่งขึ้นเจ้าค่ะ
อืม
ก็คงเป็นเรื่องของ ตัวหลวงพี่เองเพราะโยมแม่เนี่ย มีพี่สาวใช่ไหมครับแล้วก็พอตอนที่หลวงพี่จะเกิดเนี่ยโยมแม่ไปขอนะครับไปขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม เจ้าค่ะ
บอกว่าเนี่ยอยากได้ลูกชายมาบวชนะครับ
อืม
โอ้
โยมแม่ก็ขอแบบขออยู่นานมากนะครับจนสุดท้ายเนี่ยวันที่หลวงพี่ได้ เกิดขึ้นมานะครับโยมแม่ก็ ปีติใจมากแล้วก็พอหลวงพี่ใช้ชีวิตบวชเป็นสามเณรจนมาถึงบวชเป็นพระเนี่ยก็โยมแม่ก็ ปลื้มเพราะว่าสิ่งที่เราขอในวันนั้นเนี่ยนะครับด้วยอานุภาพแห่งบุญหรือว่าอะไรที่ว่าไปกราบขอพรจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็ทำให้โยมแม่มองหลวงพี่มาแล้วก็สะท้อนถึงตอนนั้นว่าสิ่งที่ขอท่านเนี่ยตอนนี้ก็เป็นจริงนะจากสามเณรตัวน้อยๆนะครับก็มาเป็นพี่เณรแล้วก็ตัดสินใจบวชอุทิศชีวิตตอนนี้ก็เข้าสู่วาระการเป็นพระเถระนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเรียกได้ว่าพระอาจารย์ก่อนบวชโยมแม่ก็จะเป็นผู้ที่อบรมเลี้ยงดูพระอาจารย์นะเจ้าค่ะแต่ปัจจุบันพระอาจารย์บวชแล้วเป็นการบวชอุทิศชีวิตด้วยนะคะโยมแม่ก็ปลื้มปิติใจอยู่แล้วได้นำธรรมะข้อไหนไปเล่าให้โยมแม่ได้ปลื้มปิติใจหรือร่วมอนุโมทนาบุญบ้างเจ้าคะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็เป็นบุญที่ทำในประจำวันนะเวลาในปกติเนี่ยถ้าวันทุกวันก็จะบุญไปฝากโยมแม่นะครับก็บุญที่เราสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมไปบูชาเจดีย์หรือบุญต่างๆที่เกิดขึ้นภายในประจำวันเนี่ยก็จะ โทรไปหาหรือว่าส่งข้อความไปบอกโยมแม่ให้โยมแม่ได้อนุโมทนาบุญทุกๆบุญในทุกๆวันเลยนะไม่เคยขาดเลยเพราะว่าอยากให้ท่านได้บุญกับเราในทุกๆบุญ
อืม
นะครับแล้วก็โยมแม่ก็ยังคงปลื้มปิติ บุญของการบวชอุทิศชีวิตเวลาพูดถึงทีไรโยมแม่ก็จะปลื้มทุกครั้งบอกโยมแม่จำภาพได้เลยว่าเนี่ยวันนั้นที่
อืม
พระบวชอุทิศชีวิตเนี่ยโยมแม่ปลื้มน้ำตาไหลเลยครับ
อืม สาธุอยากให้โยมแมุ่ทุกๆคนทุกๆรูปเป็นแบบนี้นะคะ
เจ้าค่ะสาธ ได้ปลื้มแบบนี้ ทีนี้เจ้าค่ะผ่านมา10พรรษาของการฝึกฝนอบรมตนเองจนปีนี้เป็นพระเถระแล้วนะเจ้าค่ะความปลื้มปิติใจในการฝึกฝนอบรมตนเองของพระอาจารย์10พรรษาที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดให้ฟังหน่อยเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับชายแมนๆได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตแบบพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
ก็ ตลอดทั้งการสร้างบารมี10พรรษาก็มีความสุขในการสร้างบารมีนะครับก็ สุขอย่างพระนะครับก็ฝึกฝนอบรมตนเองทำทุกๆวันให้ดีนะครับแล้วก็ค่อยๆมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตนะครับ แล้วก็ ตัดสินใจ สั่งสมบุญสร้างบารมีในทุกๆวันนะครับแล้วก็หลังจากที่หลวงพี่เนี่ยได้ตัดสินใจบวชที่ชีวิตก็ วางเป้าหมายชัดเจนนะครับว่าตลอดภพชาตินี้เนี่ยเราก็จะ ตั้งใจบวชที่ชีวิตแล้วก็สั่งสมบุญเก็บเกี่ยวบุญให้ได้มากที่สุดก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับก็บุญไหนที่ได้รับจากหมู่คณะได้รับมอบหมายก็ตั้งใจรับบุญนั้นครับแล้วก็ เป็นพี่เลี้ยงสามเณรก็ตั้งใจดูแลเขาให้ดีเพราะว่าในวันหนึ่งเนี่ยเขาก็คง อาจจะมาเป็น เนื้อนาบุญให้กับญาติโยมต่อไปในอนาคตด้วย ครับ
ค่ะ พระอาจารย์เจ้าคะพระอาจารย์บวชมา10พรรษาแล้วนะคะ จากนี้ไปค่ะ ในฐานะที่พระอาจารย์ได้มารายการผู้ออกแบบชีวิตนะคะ คือพระอาจารย์ได้ออกแบบชีวิตของตัวเองได้อย่างงดงามอยู่แล้ว แต่อยากทราบว่านับจากนี้ไปความตั้งใจของพระอาจารย์ค่ะ ในการบวชอุทิศชีวิตนะคะ มีความตั้งใจอย่างไรบ้างกับการบวชในครั้งนี้ แล้วก็วางเป้าหมายแนวทางอย่างไรต่อไปในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเจ้าคะ
ก็ถ้าสมมติถ้าพูดถึงเรื่องเป้าหมายชีวิตนะก็ถ้าเรื่องการศึกษาก็ตั้งใจจะเรียนจบประโยคปท9นะครับตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่นะครับส่วนเรื่องการรับบุญเนี่ยตอนนี้ก็ตั้งใจว่าก็จะเป็นพี่เลี้ยงสามเณรนะครับคอยฝึกฝนอบรมสามเณรทุกๆปีที่ เข้ามาบวชนะครับให้เป็นเนื้อนาบุญให้เขา ได้มีกำลังใจให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งแล้วก็มีกำลังใจที่ในการสร้างบารมีต่อไปนะครับเหมือนแบบเรามองย้อนสะท้อนไปถึงตอนตัวเองที่ว่าเป็นสามเณรน้อยที่เข้ามาที่มีพระอาจารย์อบรมสั่งสอนนะครับจนมาถึงตอนนี้เรามาอยู่จนถึงจุดนี้ได้เนี่ยถ้าไม่มีท่านเราก็คงไม่มาถึงจุดนี้เราก็อยากทำหน้าที่นั้นบ้างที่ว่าคอยประคับประคองสามเณรนะครับตัวน้อยๆ
อืม
ปีนึงเข้ามาที100รูป200รูปบ้างนะครับก็
ค่ะ
ให้แบบให้เขาเนี่ยได้เป็นสามเณรที่ดีแล้วก็ฝึกฝนอบรมตนเองจนถึงบวชพระได้ตัดสินใจบวชอุทิศชีวิตบุญทุกบุญที่เขาได้ทำตัวหลวงพี่ก็ได้มีส่วนในบุญในนั้นด้วยแล้วก็เหมือนพอเห็นสามเณรรูปนึงที่ผ่านมือเราไปได้บวชอุทิศชีวิต
อืม ค่ะ
เราก็รู้สึกแบบภาคภูมิใจที่ว่าเราทำหน้าที่ของเราได้ดี
อืม
อืม
ครับ
เจ้าค่ะในส่วนของข้อคิดการสร้างบารมีที่พระอาจารย์ได้ให้ไว้คำว่าจริงคำเดียวสำเร็จทุกอย่างตรงนี้อยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดหน่อยเจ้าค่ะว่าตรงนี้มีความสำคัญอย่างไรเจ้าคะ
ค่ะ
ก็คติธรรมนี้ก็ได้มาจากของเป็นคติธรรมของคุณยายอาจารย์นะครับมหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูงท่านบอกว่า ทำจริงนะครับถ้าเกิดคนเราเนี่ยทำจริงแล้วนะครับอะไรอะไรก็สำเร็จไปทุกอย่างดูอย่างยายไม่ได้เรียนหนังสือนะครับยายไม่ได้จบปริญญาแต่ยายเป็นคนจริงนะครับยายถึงสร้างวัดได้นะครับก็ยายตั้งใจปฏิบัติธรรมแล้วก็ นั่งสมาธิแล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความจริงนะครับซื่อสัตย์แล้วก็รักบุญเป็นที่สุดนะครับรักสมาธิเป็นที่สุดนะครับทุกอย่างที่ยายทำยายทำจริงหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพี่ก็ ซาบซึ้งในคำสอนแล้วก็โอวาทนี้มากนะครับก็เรารู้สึกว่าถ้าเราได้ทำอะไรจริงๆสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วสิ่งนั้นจะสำเร็จแน่นอนครับ
อืม ค่ะไม่ใช่เฉพาะแค่พระอาจารย์นะคะ
อืม
ถ้าเกิดคุณผู้ชมชมอยู่ก็สามารถนำไปใช้ ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเราได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
พระอาจารย์เจ้าคะเหมือนเมื่อช่วงที่แล้วเราได้พูดถึงการมุทิตาค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากให้พระอาจารย์ได้เชิญชวน แล้วก็ได้เล่าความรู้สึกสักนิดนึง เพราะว่าจะมี งานมุทิตาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะคะ อยากให้พระอาจารย์ได้เชิญชวนสาธุชนให้ได้มาร่วมมุทิตานะคะ กับพระเถระพระมหาเถระด้วยนะคะ ว่าการที่มาร่วมมุทิตานั้นมีความสำคัญอย่างไรกับพระอาจารย์ทุกๆรูปนะคะ แล้วก็ พระอาจารย์รู้สึกอย่างไรเวลาที่มีญาติโยมมาและอยากจะกล่าวอะไรกับผู้ที่ได้มามุทิตาพระอาจารย์เชิญเจ้าค่ะ
เจริญพรก็อยาก เชิญชวนญาติโยมทุกท่านนะครับได้มาให้มาร่วมงานมุทิตาพระเถระพระมหาเถระนะครับในวันที่ 19 พฤศจิกาคมนี้นะครับก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ว่าพระ รูปหนึ่งนะครับจะบวชถึง 10 พรรษา 20 พรรษาหรือว่า 30 พรรษา ทุกๆอย่างเนี่ยต้องผ่านการเวลาการฝึกฝนอบรมตนเองการความอดทนเป็นอย่างมากนะครับกว่าจะ ได้พระสักรูปหนึ่งเนี่ยมาบวชได้ครบ 10 พรรษา 20 พรรษาแต่ในปีนี้เนี่ยนะครับพระจำนวน 100-200 กว่ารูปนะครับที่ว่าจะพร้อมกันให้เป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมมามุทิตานะครับแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยตั้งใจเป็นอย่างมากเลยที่จะจัดงานนี้ขึ้นในปีที่แล้วหลวงพี่ก็ได้มีโอกาสเป็นทีมงานที่ว่ามุทิตารุ่นพี่นะครับในปีที่แล้วก็
อืม ค่ะ
หลวงพี่ก็ตั้งใจเป็นอย่างมากที่ให้งานเกิดขึ้นพอมาปีนี้เนี่ยตัวเราเป็นผู้ได้รับมุทิตาเองก็เข้าใจความรู้สึกของทีมงานเลยว่าเขาตั้งใจเป็นอย่างมาก
อืม ค่ะ
นะครับก็อยากเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทุกท่านปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวแล้วพระ 10 พรรษาก็มีแค่ครั้งเดียวเจอกันอีกทีก็อีก10
ค่ะ <chuckles>
ปีนะครับถึงมาเจอกันอีกทีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านได้มาเอาบุญใหญ่กันนะครับ
อืม ค่ะ
เจ้าค่ะ ในส่วนของข้อคิดพระอาจารย์อยากฝากอะไรถึงญาติโยมไหมเจ้าคะว่า
ค่ะ
ข้อคิดการสร้างบารมีนะเจ้าค่ะ
ใช่หรือว่าจะออกแบบชีวิตอย่างไร สาธุชนที่ชมอยู่นะคะจะรอดปลอดภัยและก็มีความสุข
ใช่จ้ะ
ทั้งในชาตินี้และก็ในภพชาติต่อๆไปเจ้าค่ะ
ก็ให้ ญาติโยมทุกท่านก็หมั่นทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา นะครับแล้วก็ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับเพราะว่าบุญเนี่ยอยู่เบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จทุกอย่างนะครับถ้าเรามีบุญเนี่ยมีบุญมากก็เหมือน น้ำนะครับที่มีมากชีวิตก็เหมือนเรือนะครับอุปสรรคก็เหมือน ตอใต้น้ำนะครับถ้าเรามีบุญมากเนี่ยชีวิตเรา ที่เป็นนาวาเนี่ยนะครับก็จะแล่นไปได้ด้วยดีนะครับถ้าช่วงไหนเนี่ยที่น้ำลดบุญเราน้อยนะตอก็ผุดนะครับชีวิตก็ติดขัดไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ญาติโยมทุกท่านได้ ตั้งใจสั่งสมบุญไม่ว่าจะเป็นทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาหรือว่าบุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่นะครับขอแค่ทำให้ขาดนะครับจะเป็นบุญอะไรก็ตามที่จะเกิดมา ในการสร้างบารมีก็ให้เก็บเกี่ยวบุญนั้นให้ได้มากที่สุดมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากบางอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นปัจจัยนะครับเพราะเราสวดมนต์ได้นั่งสมาธิได้ประกาศลานวัดเช็ดถูทุกอย่างเป็นบุญได้หมดเลยนะครับให้ญาติโยมทุกท่านได้สั่งสมบุญกันแล้วก็ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตแล้วก็รักษาสุขภาพกันให้ดีนะสร้างบารมีเราจะได้เก็บเกี่ยวบุญไปนานๆนะครับ
ค่ะ ค่ะฟังพระอาจารย์นะคะต้องบอกว่าพระอาจารย์มีความสุขมากๆเลย
สาธุ ค่ะ
นะคะคำถามสุดท้ายนิดหนึ่งนะคะว่าพระอาจารย์สุขแบบพระเป็นอย่างไรและให้ได้เชิญชวนชายแมนๆเพราะว่าตลอดทุกปีนะคะมีการปิดภาคเรียนนะคะแล้วก็ชายแมนๆที่ชมอยู่นะคะให้ได้มาบวชแล้วก็มีความสุขอย่างพระอาจารย์และก็มีทุกๆปีด้วยเจ้าค่ะ
ก็สุขแบบพระก็คือการหยุดนิ่งนะครับอยู่กับตัวเองความสุขทางโลกเราอาจจะสุขแบบการไปเที่ยวนะครับสุขกับการแบบไปสังสรรค์ไปเฮฮานะครับแต่สุขแบบพระก็คือการที่เราหยุดนิ่งอยู่กับตัวเองนะครับยิ่งเราหยุดนิ่ง มีความสุขกับตัวเองได้มากมายเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งมีความสุขเท่านั้นแล้วก็สุขแบบพระเนี่ยหาไม่ได้จากที่อื่นเพราะว่าบริเวณรอบข้างเราเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยกัลยาณมิตรคอยชักชวนเราสั่งสมบุญทั้ง สหธรรมิกทั้งญาติโยมเนี่ยก็จะพร้อมสนับสนุนทุกอย่างนะครับที่เราจะได้สั่งสมบุญกันไปนะครับก็ขอเรียนเชิญ ชายแมนๆนะครับได้มาบวชพระได้มาสัมผัสความสุขแบบพระสักครั้งหนึ่งนะครับที่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องวุ่นวายกับทางโลกเลยไม่ต้อง คิดอะไรนะครับแค่เรามาหยุดมานิ่งมาสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เรียนรู้ว่าท่านเนี่ยกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านปฏิบัติอย่างไรและเราเนี่ยจะปฏิบัติอย่างไรแบบท่านได้บ้างนะครับแล้วก็ให้มาลอง สัมผัสดูนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้มา บวชกันนะครับ
สาธุเจ้าค่ะ
สา ธุค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวของพระอาจารย์เป็นเรื่องราวที่ได้รับความประทับใจ
อืม
รวมไปถึงได้กำลังใจดีๆให้กับทุกๆท่านได้ไปดำเนินชีวิตด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ค่ะ พระมหาวชิรวิทย์ วุฒชโย ปริญญาธรรม8ประโยคเป็นอย่างสูงที่ได้มาในรายการผู้แบบชีวิตในวันนี้กับขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพรครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะคือรายการผู้ออกแบบชีวิตค่ะเวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะเพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะวันนี้คุณสุชาดาระยะอินดิฉันสายใจวลีแขกรับเชิญพระอาจารย์รวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา